วัดหนองหอย ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี โดยพระประหลัดอนุสรณ์สันติกโร เจ้าอาวาสวัดหนองหอย ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ประเพณีสงกรานต์ ปิดทองลูกนิมิต และวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ ในวันที่ 12 ถึง 15 เมษายน พุทธศักราช 2567 ประธานฝ่ายสงฆ์ พระครูภัทรปัญญาวุฒิเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรง ประธานในพิธี พระครูพิพัฒน์กิติสารหรือพระอาจารย์สวง เจ้าอาวาสวัดเขาพระเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ประธานฝ่ายฆราวาสคุณทองพูนงามขำและครอบครัวจากเขาใหญ่ ในงานร่วมกิจกรรมการกุศลมากมาย และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่านกำหนดการ 12 เมษายน พิธีสวดพานยักษ์รอบที่ 1 เวลา 14:30 น.และรอบที่ 2 เวลา 19:30 น.และร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลตลอดทั้งคืน 13 เมษายน กลางวันร่วมกิจกรรมการกุศล กลางคืนชมคอนเสิร์ตหมอลำ พิมพาพรสิริ
เจอหน้าก็รู้ว่าคุณครูเคยสอนดูตั้งแต่อยู่ป.1
14 เมษายน กลางวันร่วมกิจกรรมการกุศล กลางคืนสนุกสนานรื่นเริงกับรำวงย้อนยุคท็อปมิวสิก
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที
15 เมษายน กลางวันร่วมกิจกรรมการกุศล กลางคืนชมหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น คณะดอกฟ้าเพชรภูพาน
อ่อนดีละอีอ่อนอ่อนเสียงต่อเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อน
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระประหลัดอนุสรณ์สันติกโร เจ้าอาวาสวัดหนองหอย 063-647-4498 ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลสามารถสมทบบุญได้ด้วยการสแกนง่ายได้บุญที่ QR Code วัดหนองหอยสร้างศาลาหรือโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 114-074-9900 ชื่อบัญชีวัดหนองหอย 12 13 14 และ 15 เมษายนนี้ วัดหนองหอยจัดเอง เที่ยวสนุกและได้กุศลใหญ่
มนต์ใจผ่าเขาหลงมนต์ใจผีพระเขาหลงมนต์ใจผีขึ้นยังไงเมื่อนี้ก็ต้องไอ้วิ่งมาเหมือนกับบ้าโดนหน้าจังอะไรอย่างมาเป็นคือหล่อละปวงแต่เต่าแต่บ้านก็คือกันนะพี่